ก่อนที่จะไปทำงานวันนั้นนะพี่ก็เป็นลมแล้วที่บ้านหนึ่งรอบ
อืม
แต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ไปทำงานก็ไปทำงานก็เห็นมีคนไข้มาคนนึงน้ำตาลสูงอะค่ะพวกพี่ก็ไปช่วยพี่ก็ไปใส่ ใส่สายฉี่ให้เขาอะค่ะแล้วก็ใส่เต็ม ใส่ก็ไม่ได้ใช่ไม่ไม่ถึงกับ พี พี อี อะค่ะแต่ว่าณตอนนั้นนะพี่ก็มีความรู้สึกว่า หน้ามืดเหมือนกับแบบมองมองพื้นเป็นสองระดับก็มาคุยกับมาคุยกับน้องค่ะว่าทำไมเฟกชิลนี่มันมันใส่ไม่ได้ทำไมมันรู้สึกมองผิวมันเป็นสองระดับทั้งยังไม่รู้ตัวเองทีว่าตัวเองจะเป็นลมแล้วก็ทีนี้น้องเขาบอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรนะพี่ใส่ได้อยู่นะ
ครับผม อืม
ก็เลยว่าอ๋อเหรอหรือว่าพี่ผิดปกติอยู่คนเดียวก็เลยน้องเขาก็เลยเดินไปค่ะแล้วก็สักพักพี่ก็มีความรู้สึกว่า มันหมุนมืดไปหมดเลยแล้วก็ล้มไปโดยไม่รู้สึกตัว ภาพที่ พี่รู้สึกแบบรู้สึกเสียใจก็คือเพื่อนเพื่อนในทีมอ่ะต่างก็น้ำตาคลอกับพี่ไปด้วยอะค่ะว่า เออ ต้องถึงจุดจุดนี้แล้วหรอพวกเราอ่ะคือต้องล้มทีละคนทีละคนคือทุกคนเหนื่อยค่ะไม่มีใครไม่เหนื่อยเหนื่อยทุกคนแต่เขาก็ยังสู้อะค่ะเพราะว่า
อืมอืม อืม
มันไม่มีคนนะคะ
ครับ คือคือนี่นี่คือสิ่งที่เราอยากจะถามว่าในวันที่เราเหนื่อยมากๆเราสามารถลาได้เนาะในในสวัสดิการของเราเราก็ยังสามารถลาได้ทำไมพี่เลือกที่จะไม่ลางานครับ
ค่ะ คือคือหนึ่งคือไม่มีคนทำงานนะคะเราจะไม่ไม่มีคนทำงานให้กับ โรงพยาบาลเลยถ้าเราลา
อืม
ไม่มีใครมาดูแลคนไข้ ที่จริงมีแค่บุคลากรห้องฉุกเฉินมีแค่สามคนที่พูดถึงเราก็มาทำงานไม่ได้นะแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ใครจะมาทำอ่ะ ใช่ไหมสงสารนะคะที่สงสารคนไข้ที่เข้ามาแบบ
ครับ
มาตัวดำๆแบบเนี้ยเออมันทำไม่ลงอ่ะ เหมือนกับเด็กมาด้วยหอบหายใจเหนื่อยถ้าเราไม่อยู่ณตรงนั้นใครจะมาทำให้ใช่ไหม สำหรับความคิดของพี่นะ ทำงานแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงสิบ เอ่อในหนึ่งวันอะทำงานสิบหกชั่วโมงค่ะลากกันหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็มันมีความเพลียค่ะเพลียมากไม่ได้พักเลยคนไข้เยอะ
อืม
บุคลากรของเรามีน้อยลงเนื่องจากติดโควิดต้องกักตัว
อืม อืม
เหลือแค่สามคนนะคะ
อืมก็คือในในโรงพยาบาลหนองจิกเนี่ยคือเหลืออยู่สามคนเหรอครับบุคลากรทางการแพทย์
ก็ เกิดจาก เฉพาะ เฉพาะห้องฉุกเฉินนะคะ
อ๋อเฉพาะห้องฉุกเฉิน
ณ เวลานั้นค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะเราก็เลยต้องลากเวรยาวจะเอ่อจะปิดก็ปิดไม่ได้ใช่ไหมคะคนไข้เราก็เยอะ
ครับ
เราก็ต้องบริหารจำนวน บุคลากรที่มีอยู่อะค่ะ ก็ลากเวรไปค่ะคนละสิบแปดชั่วโมงสิบหกชั่วโมงวันหนึ่ง
อืม อืมครับผมแล้วแล้วในวันหนึ่งเนี่ยฮะเราต้องรับผู้ป่วยจำนวนมากเนาะ
ค่ะ
ถึงถึงสิบรายไหมครับอืม
คือเฉลี่ยประมาณยี่สิบกว่าเคสแต่ละวันนะคะ
โอ้ ยี่สิบเคสเลยเหรอฮะ
แต่เฉพาะเฉพาะอำเภอนะคะนี่เฉพาะอำเภอหนองจิกอำเภออื่นเราจะไม่เราจะไม่ทราบรายละเอียดคือโรงพยาบาล อำเภอไหนก็ก็จะไปรับของเขาอะค่ะ
อืม ครับแต่เฉพาะหนองจิกนี่ยี่สิบราย ต่อวัน
ยี่สิบกว่าเคสทุกวันนะคะ
อืมครับผมแล้วแล้วแล้วเสียชีวิตเนี่ยมีมีทุกวันเลยไหมครับในในเคสของอำเภอ
คือ มีมีเกือบเกือบทุกวันนะคะช่วงนี้พอดีหลังจากที่พี่เป็นลมไปก็ไม่ได้อยู่เวรนะคะก็ไม่ได้อัปเดตแต่ว่าไม่เห็นได้ทุกวันนะคะ
อืม อ๋อ อืม ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ประสบปัญหาเตียงเต็มเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะทุกๆวันนี้คือเวลาคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
อืม
มันมีอยู่เวรนึงคือบีบบีบแอมบูหมายถึงว่า คือเราต้องบีบช่วยชีวิตคนไข้ห้าชั่วโมงค่ะรอเวลาที่จะเคลียร์เตียงว่างระดับจังหวัดอะค่ะถ้าคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเราต้องส่งไปในที่โรงพยาบาลจังหวัดเท่านั้นนะคะเพราะว่าระดับอำเภอเราจะไม่มีเครื่องช่วยหายใจ
อืม
เหมือนกับ ไอซี
อืม
ยู อะไรแบบนี้ค่ะแต่ที่ตึกเขาของเขาเต็มอะค่ะเขาเขาต้องรอเคลียร์คนไข้ออกอะค่ะ
อืมครับผมแล้วทีนี้
คนไข้ของเขา
อือฮึ
เสียชีวิตตลอดคือมีเสียชีวิตให้ดูให้ขณะเรารออยู่ห้าชั่วโมงอะของเขามีเสียชีวิตไปแล้วสามสี่เคสค่ะ
โอ้
ขณะที่รออะค่ะ
คือคือเสียชีวิตเป็นเป็นรายแบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงต่อเคสอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นโควิดใช่ ค่ะ
โอ้
คือขณะที่พี่รอคนไข้รอเตียงอยู่ห้าชั่วโมงอะค่ะ พี่ประสานไปที่โรงพยาบาลจังหวัดเขาบอกว่าณตอนนี้คนไข้ของเขาเสียชีวิตไปแล้วสี่อะค่ะ
อืม
คือกำลังเคลียร์ห้องอะค่ะพอเวลาคนไข้โควิดเสียชีวิต การเอาศพ ไปทำพิธีทางศาสนาเนี่ยมันก็ก็ยุ่งยากเหมือนกันมันต้อง save อะค่ะต้อง save
อืม
คนที่จะทำอาบน้ำศพอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนไข้มันติดเชื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อุปกรณ์เราไม่ค่อยจะมีเพราะว่าหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเล็กๆอำเภออำเภอหนึ่งอะสามสิบเตียงอะค่ะ ก็อุปกรณ์การแพทย์มันก็ไม่ค่อยจะเอื้อเท่าไหร่อย่างเช่นชุด พี พี อี ของเราก็มีน้อยลงเพราะว่าเราใช้เยอะอะค่ะ
อืม
สองคือพี่อยากได้ชุดเอ่อ พี อาร์ พี เอ เอ่อ พี เอ พี อาร์ ค่ะคือชุด พี พี อี ที่มีออกซิเจนนะคะอย่างน้อยก็สามารถ save พวกอ่าบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล ที่ใส่ชุดนั้นค่ะได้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 ระยะเวลานานขึ้นนะคะ เหมือนกับเราใส่ชุด
อืม
พี พี อี แบบนี้สองชั่วโมงเราก็ แน่นแล้วหายใจไม่สะดวกแล้วเป็นฝ้ากันหมดแล้วค่ะใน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 แมส
อืม
เอ็น เก้าห้า ของเราค่ะแต่ถ้าเรามีเครื่องนั้นมาช่วยอ่ะมันสามารถทำให้เรา
ครับ
ทำหัตถการกับคนไข้ได้นานขึ้นนะคะ
อืมครับผมแสดงว่าสิ่งที่ขาดแคลนนี่ก็คือตอนนี้คือ พี พี อี
พี พี อี แล้วก็ชุด พี เอ พี อาร์ ค่ะชุดออกซิเจนที่อยากได้มากนะตอนนี้ โรงพยาบาลหนองจิกค่ะเลยค่ะ
อ๋อ
เราตอนนี้คือมันหนักขึ้นเรื่อยๆคนไข้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะประชากรของเราก็มีเท่าเดิมอะค่ะบุคลากรทางการแพทย์อะก็อยากให้สู้ค่ะสู้สู้จนถึงสุดสุดท้ายที่จะทำได้ค่ะ ก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ